สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามฟาร์มลูกกุ้งเมืองเหน่อนะครับวันนี้เราจะมาปล่อยกุ้งนะครับวันนี้ก็กุ้งที่มันจะมาปล่อยให้กับลูกค้านะครับ เนี่ย อันนี้กระมังขาวนี่เราจะเช็คความแข็งแรงนะครับ อันนี้กระมังดำนะครับนี่ฮะ กระมังดำ เช็คว่ามีหลังขาวไหมนะครับ มีเชื้อ MINV หรือเปล่านะครับ เราเทสกันหน้าบ่อเลยนะครับนี่ครับ อันนี้เราก็สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเจ๊วันนี้ลูกกุ้งเป็นไงบ้างครับ
ก็ดูแข็งแรงดีนะ
ครับ เมื่อรุ่นที่แล้วเจ๊ ปล่อยบ่อเนี้ยใช่ไหมครับเนี่ยลูกกุ้ง
ใช่ 280,000
280,000 ตัว ครับ เจ๊บ่อนี้เป็นบ่อชำเนาะ
จ้ะ
บ่อชำ
บ่อชำ
280,000ได้น้ำหนักกุ้ง กี่โลครับ
ตันสอง
ได้ตัน280,000เนี่ยนะครับกุ้งเลี้ยงกี่วัน
จ้ะ ก็ มันย้ายครั้งแรกมัน70 วันแล้วก็มาย้ายครั้งสองครั้งสาม ครั้งที่สี่อีก
โอ้โหมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เออเพราะว่าขยายใส่บ่อตัวเองไง
อ๋
ก็ไม่เราไม่ได้ลากทีเดียว
อไม่ได้ลากทีเดียว ขยายใส่บ่อตัวเอง
ใช่ มันไม่พร้อมกันน่ะ
ไม่พร้อมกันก็คือบ่อไหนพร้อมก็เอาไปใส่ก่อน
ใช่
นะครับ 280,000ได้ตันสอง ครับเพราะว่าที่แล้วเจ๊สั่งกุ้ง300,000ได้280,000เนาะ
ใช่
ครับอันนี้สั่งมา250,000ครับนี่ฮะนี่ลูกกุ้งนะครับ ตอนปล่อยกุ้งก้ามกรามเนี่ยของที่ฟาร์มเจ๊นี่ ที่ปักไม้อยู่นี่คืออะไรครับเนี่ย
เกลือ
เกลือใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อนี่เป็นเกลือนะครับนี่เนี่ย
หว่านเกลือไอ้เกลือตั้งลงไปตั้งไม่ได้หว่าน
ท่านผู้ชม เป็นเกลือที่
เกลือเม็ดเกลือ
ทั่วๆไป
ทั่วไป
นะครับนี่ คือ ปล่อยเกลือนี่มีกี่ลูก1 2 3 4 5 6 7 8 ลูก นะ8 ลูกนะครับ นี่บ่อกี่ไร่ครับเจ๊เนี่ย
กี่ไร่ ก็ประมาณ2 ไร่
2 ไร่ใส่เกลือ8 ลูกปล่อยกุ้ง250,000เลี้ยงประมาณกี่วัน60 วันจับเลยครับ
มันก็แล้วแต่ว่าบ่อเราจะว่างช่วงไหน
อ๋อบ่อจะว่างช่วงไหนคือว่าตรงจังหวะ
เราลากขยายใส่บ่อเราเอง
ครับ
อย่างน้อยๆต้องมีถึง60 วันนะ
อย่างน้อยๆคือมีถึง60 วันครับไงครับเฮีย
ต้องมีถึง60 วันถึงย้ายออก
ครับ250,000บ่อยบ่อ2 ไร่นี่ประมาณ2 ไร่นะ2 ไร่กว่าๆหน่อยๆครับ
ก็ประมาณ
ใส่เกลือ8 ลูกนะครับ แล้วก็
มีแร่ธาตุหวาน
มีแร่ธาตุหวานนะครับ สูตรนี้ปล่อยของฟาร์มเฮียนี่ติดดีใช่ไหม สูตรนี้เป็นสูตรสำเร็จเลยใช่ไหม
ยังไม่รู้เลยนอกจากว่าลองไปทุกอย่าง
อ๋อครับ
แต่ส่วนมากจะใช้เกลือ
ครับ
เราใช้เกลือตลอด ใช้เกลือแล้วก็มีแร่ธาตุ
อ๋อเมื่อรุ่นที่แล้วเมื่อรุ่นที่แล้วเจ๊ก็ทำแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
มีเกลือแล้วก็แร่ธาตุ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่า280,000
ได้ตันสอง
ได้ตันสอง ครับ ครับใครที่ สนใจที่อยากจะ มีเคล็ดลับดีๆจากเฮียก็มาโทรมาสอบถามกับเฮียได้นะ เบอร์โทรเบอร์เฮียเบอร์อะไรครับ
092
092
56
56
81
81
181
181นะครับเฮียสมัยนะครับเนี่ย รุ่นที่แล้วก็ปล่อยไป200,000 280,000ได้ตันสองนะครับ ตอนนี้ก็ได้กี่วันละที่อายุที่280,000นั้นนะไอ้กุ้งนั้น
น่าจะได้ ครบ4 เดือนวันนี้
ครบ4 เดือนวันนี้ ตัวประมาณไหนแล้วครับเฮีย
ก็ กล้ามทองชัดแล้วแหละ
กล้ามทองชัดแล้ว ครับแล้วก็โตดีไหม ประมาณไซส์ไหนละ
ก็ว่าใช้ได้นะ กำลังกินอาหารอยู่
กำลังกินอาหารกำลังเดินเลยใช่ไหม
ใช่
กินเก่งตั้งแต่อนุบาลเลยอ่ะ
อ๋อครับ
2 เดือน 3 เดือน
อืม ครับอันนี้ก็จะมีใบหนึ่งแขนนะครับ ครับก็ ขอบคุณเฮียสมัยแล้วก็เจ๊มากๆนะครับที่อุดหนุนลูกกุ้งฟาร์มผมครับครับสวัสดีครับ